ค่ะ ทางตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นแถลงผลการจับกุมผู้ลักลอบค้ายาเสพติดพร้อมของกลางยาบ้า 200,000 เม็ดค่ะ ที่มีการลักลอบนำเข้ามาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พลตำรวจตรีนิพนธ์ บุญเกิด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ พันตำรวจเอกสุทธการ ฟักทอง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ พันตำรวจเอกอรรถพร กลั่นเรืองแสง ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญได้ร่วมกันค่ะ แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่ โดยสามารถจับกุมได้นะคะ เหตุการณ์วันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้ผู้ต้องหารวม 5 คน พร้อมของกลางค่ะ ยาบ้า 200,000 เม็ด รถยนต์ 2 คัน รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งค่ะ โทรศัพท์เคลื่อนที่อีก 5 เครื่อง โดยชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นได้รับแจ้งจากสายลับว่าสิมีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดใช้รถยนต์กระบะเดินทางไปรับยาเสพติดในเขตพื้นที่แนวชายแดนฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน และสิลำเลียงไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ต่างๆ จึงได้จัดกำลังนะคะ ซุ่มเบิ่งตามเส้นทางเป็นระยะระยะ จนกระทั่งพ้อรถยนต์คันดังกล่าว เพิ่นบอกว่าสามารถสกัดกั้นรถยนต์คันดังกล่าวได้อยู่ที่เขตอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ในรถนั้นมีคนขับ แล้วก็คนนั่งมานำอีกคนหนึ่ง จากการตรวจค้นภายในรถก็พบยาบ้าล่ะค่ะ จำนวน 2 กระสอบ กระสอบละ 50 มัด รวมแล้วนับเบิ่งแล้วนะคะ 200,000 เม็ด ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพค่ะ บอกว่าได้รับการว่าจ้าง รับจ้างลำเลียงยาบ้าดังกล่าว ไปส่งมอบให้กับลูกค้าในเขตพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ และก็จังหวัดใกล้เคียง เจ้าหน้าที่จึงได้ขยายผลและก็วางแผนค่ะ จนสามารถจับกุมผู้ต้องหาในขบวนการเพิ่มได้อีก 3 คนอยู่ที่อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนที่สินำโตผู้ต้องหาทั้งหมดนี่พร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ